การแข่งขันระหว่างสหรัฐและจีนนะคะขยายตัวสู่สมรภูมิ AI อย่างเต็มรูปแบบค่ะ หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยออกมายอมรับนะคะว่าการเปิดตัว DeepSeek ซึ่งเป็น AI ของจีนที่มีขีดความสามารถ และสามารถที่จะประมวลผลมีพลังใกล้เคียงกับ AI ของสหรัฐ โดยต้นทุนที่ต่ำกว่ามากนั้น เป็น Wake up call หรือว่าสัญญาณเตือนที่ปลุกอุตสาหกรรมสหรัฐให้เตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันที่ดุเดือดขณะที่จีนเองก็ได้ลั่นกลองรบพร้อมท้าชนสหรัฐอย่างเต็มตัว แม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจีนจะถูกสหรัฐพยายามสกัดการเข้าถึงเทคโนโลยีชิปขั้นสูงก็ตาม คำถามสำคัญที่อยากจะชวนให้มองต่อไปข้างหน้าก็คือสนามแข่งขันนี้ค่ะ จะนำไปสู่อะไร ทั้งในมิติภูมิรัฐศาสตร์ สงครามการค้า และสงครามเทคโนโลยี NEWS DIGEST วันนี้เราจะชวนวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์ และเศรษฐศาสตร์กันค่ะ DeepSeek ค่ะได้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญในอุตสาหกรรม AI ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว เหลียงเหวินเฟิงผู้ก่อตั้งค่ะได้รับการยกย่องให้เป็นแซมอัลต์แมนแห่งจีน ในฐานะผู้นำด้านการสนับสนุนเทคโนโลยี AI และการลงทุนที่เวลานี้อยู่ในสปอตไลท์ของโลก เชื่อว่าถึงตรงนี้นะหลายคนน่าจะได้ลองใช้งาน DeepSeek กันบ้างแล้วกับโมเดล R1 นะคะ จุดเด่นของมันก็คือนอกจากพลังการประมวลผลที่ใช้งานได้จริงแล้วค่ะ มันก็ยังเป็นแพลตฟอร์มแบบ Open Source หมายความว่าเปิดโอกาสให้ผู้ใช้งานแล้วก็บริษัทต่างๆทั่วโลกเนี่ยสามารถพัฒนาแล้วก็ต่อยอดเทคโนโลยีนี้ได้อย่างกว้างขวางค่ะ การเปิดตัว DeepSeek ค่ะได้ท้าทายและเขย่าบัลลังก์เบอร์หนึ่งในอุตสาหกรรม AI แบบที่สหรัฐต้องระวังหลัง ขณะเดียวกันก็เพิ่มดีกรีความร้อนแรงในสมรภูมิแข่งขันด้านเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐและจีน ที่จีนนำหน้าในหลาย sector ทั้งสองประเทศก็ต่างเร่งพัฒนาเทคโนโลยี AI เพื่อแย่งชิงความเป็นผู้นำระดับโลก เนื่องมาจากว่า AI เนี่ยถูกมองว่าจะเป็นตัวกำหนดพลังอำนาจทางเทคโนโลยีในการเป็นผู้นำโลกด้านเศรษฐกิจและการเมืองหลังจากนี้แต่ว่าการมาของ DeepSeek นี้นะคะจะทำให้ Tech War หรือว่า AI War ระหว่างสหรัฐและจีนไปสู่จุดไหนบ้าง อาจารย์ภากรกัจฉลีค่ะ อาจารย์ประจำภาควิชาการตลาดคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มองว่ามีแนวโน้มค่ะที่สหรัฐจะจำกัดการเข้าถึงอุตสาหกรรมชิปของจีนมากขึ้น เช่นการแบนจีนไป เลยซึ่งอาจารย์ภากรมองบอ
Today and over the last couple of days, I've been reading about
กว่ายิ่งในรัฐบาลของทรัมป์รอบนี้ก็ยิ่งมี
China
ความเป็นไปได้ที่
and some of the companies in China, one in particular, coming up with a faster method of
อาจจะทำแบบเดียวกับที่ เคยทำกับหัวเว่ยมา แล้ว เนื่องจากระบบ Open Source ที่
AI
DeepSeek เปิดขึ้นมานั้น
and much less expensive method.
ทรัมป์ เนี่ยอาจจะมองว่าเป็นภัยคุกคาม
And that's good because you don't have to spend as much money.
ซึ่งทรัมป์เองก็ได้ออกมา
I view that as a positive, as an asset.
เคลื่อนไหว ถึงการเปิดตัวของ DeepSeek นะคะว่าเป็น
So the release of
Wake up call หรือสัญญาณเตือนสำหรับ
DeepSeek
สหรัฐ
AI from
คำพูดนี้เนี่ย
a Chinese company should be a wake-up call for our industries that we need to be laser focused in
สะท้อนถึงความ กังวลที่เพิ่ม ขึ้นในหมู่นัก การเมืองและผู้นำ ธุรกิจอเมริกัน เกี่ยวกับความก้าวหน้าของจีนในด้าน AI และศักยภาพที่อาจแซงหน้าการ
competing to win, because we have the greatest scientists in the world, even
พัฒนาของสหรัฐ ในขณะ เดียวกันเนี่ยอาจารย์ภากรมองนะคะว่าตราบใดที่จีนยังไม่สามารถพัฒนาชิปที่มีประสิทธิภาพเทียบเท่าสหรัฐ
Scientists Taiwan
ก็ยังคงเห็นการพึ่งพาชิปหรือว่าเซมิคอนดักเตอร์จากสหรัฐอยู่ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจีนจะหยุดพัฒนาของตัวเองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ขณะที่อาจารย์ภากรยังตั้งคำถามที่น่าสนใจก็คือท่าทีการวางตัวต่อไปของ NVIDIA ค่ะว่าจะเป็นอย่างไรเนื่องมาจากว่าจีนเองเนี่ยก็เป็นลูกค้ารายใหญ่ของ NVIDIA เหมือนกัน ส่วนดร.ปิยศักดิ์มานะสันหัวหน้านักวิจัยเศรษฐกิจ InnovestX นะคะบอกกับ The Standard ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย Tech War หรือว่าสงครามเทคโนโลยีเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยแรกของประธานาธิบดีทรัมป์แล้ว แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงรัฐบาลของโจไบเดนที่จำกัดการเข้าถึงชิปความเร็วสูงประสิทธิภาพเยี่ยมจากจีน โดยอ้างถึงความกังวลเกี่ยวกับการขโมยทรัพย์สินทางปัญญา และความเสี่ยงด้านความมั่นคงแห่งชาติโดย NVIDIA ค่ะสามารถขายชิปรุ่น H800 ที่มีประสิทธิภาพต่ำกว่ารุ่น H100 ให้กับทางจีนได้อย่างเดียว ซึ่งจากข้อมูลของคุณณัฐเหลืองนฤมิตชัยค่ะผู้ช่วยผู้จัดการหัวหน้ากลุ่มงานธุรกิจระบบงานเทคโนโลยีสารสนเทศตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและกรรมการผู้จัดการร่วมบริษัท settrade.com จำกัดให้สัมภาษณ์กับเพจลงทุนแมนนะคะว่ากองทุน High Flyer ของเหลียงเหวินเฟิงเจ้าของ DeepSeek เนี่ยซื้อชิปตัวนี้ไปเป็นจำนวนมากแล้วเขาก็พยายามที่จะยืนด้วยขาตัวเองรีดประสิทธิภาพจากกำลังทรัพยากรที่มีจนในที่สุดก็พัฒนาออกมาเป็น DeepSeek ค่ะส่วนนักวิเคราะห์บางรายในสื่อต่างประเทศเปรียบการเกิดขึ้นของ DeepSeek กับ Sputnik Moment ในยุคสงครามเย็นที่สหภาพโซเวียตตอนนั้นเนี่ยปล่อยดาวเทียม Sputnik ในปี 1957 ก็กระตุ้นให้สหรัฐเร่งพัฒนาเทคโนโลยีด้านอวกาศอย่างจริงจัง DeepSeek เนี่ยอาจจะมีผลกระทบในลักษณะเดียวกันนะคะโดยอาจจะผลักดันให้รัฐบาลสหรัฐแล้วก็ภาคเอกชนค่ะไปลงทุนในงาน วิจัยแล้วก็นวัตกรรม
Next executive order
AI เพิ่มขึ้นเพื่อจะรักษาความได้เปรียบ ทางเทคโนโลยี
is protecting America from foreign.
ส่วนหนึ่งในโครงการที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานที่สุดของสหรัฐนะคะเพื่อจะรักษาความได้เปรียบทางเทคโนโลยีอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการ Stargate ค่ะนี่เป็นโครงการมูลค่า 5 แสนล้านดอลลาร์ที่ประกาศโดยประธานาธิบดีทรัมป์มีเป้าหมายก็เพื่อจะสร้าง Data Center หรือว่าศูนย์ข้อมูลแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานด้าน AI ขนาดใหญ่เพื่อจะยกระดับความเป็นผู้นำของสหรัฐในด้าน AI โครงการนี้เป็นโครงการใหญ่นะคะที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทใหญ่ไม่ว่าจะเป็น OpenAI Oracle แล้วก็ SoftBank แล้วความก้าวหน้ากับการเปิดตัวของ DeepSeek ล่าสุดสั่นสะเทือนโครงการ Stargate นี้หรือไม่ค่ะดร.ปิยศักดิ์มองแบบนี้นะคะว่าการมาของ DeepSeek เนี่ยสร้างความกังวลให้กับนักวิทยาศาสตร์และผู้ประกอบการเทคใน Stargate แน่นอนค่ะซึ่งที่ผ่านมาการแข่งขันที่มากขึ้นในสนาม AI ต่างๆอย่างเช่น OpenAI Google แต่ละเจ้าเนี่ยเขาก็ต้องลงทุนมหาศาลเพื่อจะใช้ชิปที่มีประสิทธิภาพสูงกันมากอยู่แล้วแต่ว่า DeepSeek ค่ะแสดงให้เห็นว่าไม่จำเป็นจะต้องมีชิปที่ราคาแพงมากก็สามารถทำ AI ของตัวเองได้ซึ่งในอนาคตก็มีความเป็นไปได้ที่สนามแข่งขันนี้จะมีเจ้าอื่นโดดร่วมวงมาเช่นอาจจะได้เห็น AI อินเดียก็เป็นได้นอกจากนี้นะคะดร.ปิยศักดิ์ยังมองว่าการเข้ามาของ DeepSeek ค่ะทำให้นักวิทยาศาสตร์รวมไปถึงผู้ประกอบการเทคกังวลมากขึ้นแล้วก็ตระหนักได้ว่าการทุ่มเงินมหาศาลไม่ได้การันตีว่าจะทำให้เป็นเจ้าแห่งความยิ่งใหญ่เจ้าเดียวในโลกเพราะฉะนั้นการแข่งขันใน Tech War ระหว่างสหรัฐและจีนยังคงดำเนินต่อไปอีกยาวไกล เมื่อพูดถึงความเป็นไปได้นะคะว่า DeepSeek จะทำให้เกิดความตึงเครียดมากขึ้นในสงครามการค้าระหว่างจีนและสหรัฐหรือไม่ ดร.ปิยศักดิ์เนี่ยมองว่าการแข่งขันทางการค้าในสนาม AI ระหว่างจีนและสหรัฐเนี่ยจะรุนแรงขึ้นแน่นอนค่ะ ส่วนทิศทางตลาดหุ้นเทคโนโลยีจะน่ากังวลหรือไม่ ดร.ปิยศักดิ์เนี่ยมองนะคะว่าแม้ว่าหุ้นเทคเนี่ยจะร่วงระนาวเลยหลังจากการเปิดตัวของ DeepSeek แต่ก็อาจจะไม่ได้สร้างความกังวลมากนักสำหรับนักลงทุนในตลาดเทคโนโลยีค่ะ เพราะว่าดร.ปิยศักดิ์เนี่ยให้ความเห็นเรื่องนี้นะคะว่าหุ้นเทคยังคงน่าสนใจที่จะลงทุน แม้ว่าราคาจะตกลงไปมาก แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่น่าจะช้อนซื้อนะคะ แล้วก็เป็นหุ้นที่น่าลงทุนน่าสนใจมากกว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่มีข้อจำกัดมากกว่าด้วยค่ะ ส่วนหุ้นบริษัทผู้ผลิตชิปอย่าง NVIDIA ก็ยังคงเป็นผู้เล่นหลักคนสำคัญในสนามแข่งขัน AI แต่ว่าดร.ปิยศักดิ์กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าด้วยความที่ตลาดเทคที่มีเทรนด์ AI มาแรง ก็แบกความหวังเอาไว้มาก ก็เลยทำให้ต้องติดตามกันต่อไปเรื่อยๆค่ะว่าราคาหุ้นเนี่ยจะสูงขึ้นได้อีกหรือไม่ ซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุน ในเวลาเดียวกันนะคะ DeepSeek ก็เผชิญทั้งโอกาสแล้วก็อุปสรรคค่ะในเส้นทางการพัฒนา อย่างเช่นเรื่องของความท้าทายด้านกฎระเบียบ เพราะว่าด้วยความที่เป็น Open Source เนี่ยแหละค่ะ ที่แม้ว่าจะส่งเสริมความร่วมมือและนวัตกรรม แต่ว่ากลับสร้างความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของข้อมูล ความเป็นส่วนตัว การเซ็นเซอร์เนื้อหาอ่อนไหว และการควบคุม โดยมีความเสี่ยงนะคะที่เทคโนโลยีนี้จะถูกใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่นอาจจะไปสร้างข้อมูลเท็จ การโจมตีทางไซเบอร์ หรือว่าการสร้างอัลกอริทึมที่มีอคติค่ะ ขณะที่ประเทศต่างๆ อาจจะลังเลที่จะใช้เทคโนโลยีของ DeepSeek นะคะ หรือว่ารัฐบาลบางประเทศเนี่ยอาจจะ กังวลมากขึ้น โดยเฉพาะในสหรัฐและยุโรปค่ะ เนื่องมาจากว่าความเสี่ยงจากการอาจจะไปถูกใช้สอดแนมของรัฐ การละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล หรือการละเมิดความปลอดภัยทางไซเบอร์ สิ่งนี้ก็อาจจะนำไปสู่ความแตกแยกในระบบการยอมรับ AI ทั่วโลก ส่วนอนาคตของ AI หลังการเปิดตัว DeepSeek ค่ะ ก็ต้องบอกว่า DeepSeek ได้ยกระดับมาตรฐานใหม่สำหรับความสามารถของ AI และสร้างความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญต่อการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีทั่วโลก การเปลี่ยนแปลงนี้ก็อาจจะเร่งให้บริษัทต่างๆ มุ่งเน้นไปที่การพัฒนานวัตกรรมควบคู่ไปกับความยั่งยืน และแน่นอนก็คือการลดต้นทุนในการพัฒนา AI แล้วก็อาจจะไปผลักดันการผสานรวม AI ขั้นสูงเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเช่น Quantum Computing Web3 แล้วก็ระบบที่ใช้บล็อกเชนตัวอย่างเช่นความสามารถของ DeepSeek นะคะ ในการวิเคราะห์และแปลผลข้อมูลที่ไม่มีโครงสร้างในระดับใหญ่ ทำให้เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับ Quantum Computing ซึ่งต้องจัดการข้อมูลขนาดมหาศาล โลกหลังการเปิดตัวของ DeepSeek ค่ะ มีทั้งโอกาสจากการที่ DeepSeek เป็นสะพานเชื่อมไปสู่ความร่วมมือระดับโลก แต่ขณะเดียวกันก็เพิ่มดีกรีการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจที่รุนแรงขึ้น และนำไปสู่ความไม่แน่นอนต่างๆนะคะ อนาคตของเทคโนโลยีการค้าและภูมิรัฐศาสตร์โลกจะเป็นอย่างไร นั่นก็คงเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อไปค่ะ